ค่ะเพื่อนๆ ผักชีค่ะ สวยงามไหมคะ ฝนตก นี่ค่ะ งามมากเลย งามจนไม่กล้าเก็บกินเลยค่ะ สวยสวย สวยงามอลังการอะไรจะขนาดนี้ ขอเก็บกินสักใบก่อน ถึงเวลาที่จะได้เก็บกินแล้วค่ะ จะเก็บกินแต่ยอดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาต้นเขาไว้ เขาจะได้แตกหน่อใหม่ สวยงาม สวยงามจริงๆ อันนี้ราดิชนะคะ ราดิช กำลังโตขั้นนี้ค่ะ ฝนตกนะคะ บรรยากาศก็จะมืดๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็โทรศัพท์แบตจะหมดด้วย แล้วมันก็เลยไม่มีแฟลชนะคะ พริกค่ะ พริกแดง แดง แดง เก็บกินเกือบจะหมดละ แล้วก็ออกดอกใหม่ค่ะ ผักคะน้าออกมานิดเดียวไม่ทันโต <laughs> แมงมากินหมดเลยค่ะ แตงตัวทากมากินกัดกินหมดเลย ผักกาดด้วยตรงนั้นแมงกัดกินหมดเลยค่ะ ยังไม่ทันโตเลย เสียดาย แต่ว่าอันนี้ผักกาดตรงนี้จะได้โตอยู่นะคะ เพราะว่า ตัวทากไม่มากินตรงนี้ค่ะ มิ้นท์ค่ะ งามไหมคะมิ้นท์ งามจนกินไม่ทันเลยค่ะ ต้องทำลาบเนาะ กาดค่ะ ตัวทากเริ่มจะมากินอีกแล้ว เห็นไหมคะ กัดกินเกือบจะหมดอีกแล้ว กว่าจะได้โตนี่ไม่รู้ว่าจะได้ทันได้กินไหมนี่ มันเริ่มมาแล้วค่ะ ยิ่งฝนตกนะคะ ยิ่งฝนตกยิ่งเยอะค่ะ ปิ๊กไม่อยากจะให้ฝนตกบ่อยๆแบบนี้นะ เพราะว่าตัวนั้นมันมากินค่ะ ปิ๊กจะต้องเอาอะไรมาโรยกากอะไรมาโรยค่ะ ยังไม่ทันงามเลยค่ะ ทำยังไงจะให้งามคะเพื่อนๆ เขาอยู่ในห้างเขาเป็นอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มมันงามงาม เราเอามาแยกปลูกอย่างนี้โดดเดี่ยวเดียวดายไม่งามเลยค่ะ นี่ถั่วลันเตารอบใหม่ค่ะ ยังไม่ได้ทำค้างอีกแล้ว อันนี้อันใหม่นะคะ รอบใหม่นะคะ พี่เอาใบกากกาแฟมาให้เขาค่ะ ทานไปทางไหนเลย เขาไม่ชอบหนาวค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาว ไม่ขึ้นสักที หน้าร้อนแต่อากาศหนาวนะคะ เขาไม่ชอบหนาวเนาะ เราต้องคลุมผ้าให้เขาเนาะ นี่ก็ถั่วลันเตาค่ะ ทำค้างขี้เหร่มากเลย ต้นฟักทองกำลังจะงามๆค่ะ อันนี้หว่านใหม่นะคะ หว่านผักชีไม่รู้จะออกไหมนะ หว่านแบบว่าไม่ได้หมัก ไม่ได้บ่มเมล็ดค่ะ ลองดูทุกทีหว่านแล้วจะบ่มเมล็ดด้วยก่อน แต่ครั้งนี้ขี้เกียจค่ะ ก็เลยไม่บ่ม ดูว่าเขาจะออกไหมถ้าเราไม่บ่มเมล็ด ดอกดาเลียค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกแรงมากเลย เขาหักเลยค่ะ สลัดค่ะ โอ้ แมงกิน อันนี้เป็นเมล็ดผักนะคะ เมล็ดผักสวิตชาร์ดค่ะ ปิ๊กไม่เอาต้นเขาแก่ปิ๊กไม่เอาออกเพราะเสียดายเก็บเมล็ดนะคะ อันนี้ต้นดอกค่ะ ต้นดาเลียหรือรักเร่นะคะ อันนี้ก็ดาเลีย ยังไม่ทันออกดอก อันนี้ก็ดาเลียค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเมล็ดผักหมดเลยนะคะ ปิ๊กปลูกเอาเมล็ดพันธุ์ด้วยค่ะ อันนี้คือสวิตชาร์ดนะคะ เอาเมล็ดพันธุ์ค่ะ มองดูมันก็จะรกๆนะคะ มันเป็นต้นที่เราเอาเมล็ดพันธุ์ค่ะ นี่มีต้นมันฝรั่งด้วยค่ะ ที่จะเอาเมล็ดพันธุ์ มีทุกอย่างค่ะ กินไม่ทัน ไม้ของเราค่ะ นี่ค่ะดอกไม้ สวยงามมากเลย ดาเลีย